ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สนามโอลิมเปีย ผมอดิศรพึ่งยาและคุณเวศักดิ์นินกัดร่วมบรรยายครับ Kick Off ครับ เล่นกับบอลจังหวะนี้ได้ดีทีเดียว ยิงครับโอ้โหข้ามคาน
ทั้งความกดดันและการตื่นสนามน่าจะมีผลต่อเขานะครับ ดูไม่เหมือนที่เคยทำได้
กอนซาโล อิกัวอินกองหลังไม่ทำหน้าที่ของตัวเองเลยนะครับปล่อยให้ผ่านไปง่ายๆ สบายๆเลยครับเซฟจังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลโด ได้เพื่อนขึ้นมาช่วยทำเกมแล้วนะครับ จังหวะนี้เข้าได้สวยนะครับเขาได้บอลกลับมาแล้วบอซิงวา เดลลอสซี่ คนที่ขึ้นมาช่วยเป็นผู้เล่นฝั่งซ้ายนะครับ บอซิงวา ได้ไหมครับ บอลขึ้นกลับไปที่เท้าของเขาเร็วมากครับ เติมได้ดีครับจังหวะขึ้นเกมรุก ลูกากูต่อบอลกันสวยครับและนั่นอาจจะเป็นโอกาสครับได้ลุ้นแล้วนะครับ มองโอกาสแล้วประตูที่น่าทึ่ง เข้ามุมประตูเลยนะครับผู้รักษาประตูหมดโอกาสครับ
โอ้โห ระดับ top class เลยนะครับ ป้องกันไม่ได้แน่นอน คุณอดิศรครับ เหลือเชื่อเหลือเกินนะครับ ไม่คิดว่าเขาจะยิงจากมุมนั้นได้ จริงๆแล้วมันไม่เหลือมุมให้ยิงแล้วนี่ครับ
เยอรมันลุย ตอตเต้โรเบโตคาร์ลอสเป็นแล้วเขาซัดบอลเข้าหาประตูครับ ตัดบอลได้โดยตอตเต้ครับ เขาเข้าหากรอบประตูแล้ว กองหลังถอยครับเขายิง เอาละครับจะเป็นลูกตั้งเตะ ลูกนี้ไม่ดีเอาซะเลยครับดูเหมือนไม่ใช่ตัวของเขานะครับลูกออกครับ โรเบโต คาร์ลอสฟรานเชสโก ตอตตี้ วันนี้น่าได้ครับ เขาได้บอลอีกแล้วครับ มิเกล เอสเซียง ลูกากู เมซุต โอซิล พยายามเปิดเข้าไปหาเพื่อนร่วมทีมครับแต่ว่าผู้รักษาประตูคว้าไว้ได้ สตีเฟน เจอราร์ดตอนนี้พวกเขาเสียบอลคริสเตียโน โรนัลโดจะไปทางไหนดีครับจะช่วยฝั่งไหนดี ริเบรี่ เป็นฟุตบอลที่น่าทึ่งครับ ป้องกันได้แย่ครับจังหวะนี้นั่นแหละครับเขาได้บอลคืนอีกครั้งหนึ่ง เอสเซียง อ่านเกมขาดครับดักเอาไว้ สองนาทีที่จะต้องเล่นครับในช่วงทดเวลา บอซิงวากอนซาโล อิกัวอิน พวกเขาต่อบอลกันได้สวยมากครับพร้อมที่จะเปิดบอลเขาเห็นทางบอลมานะครับผู้รักษาประตูแล้วก็จัดการคว้าไว้ได้ครับ ก็มาถึงช่วงพักครึ่งแรกครับ เอาละครับอยากจะทราบว่าคุณวิศักดิ์นั้นมีความคิดยังไงกับเกมนี้ ผู้ตัดสินโอเคแล้วนะครับครึ่งหลังเริ่มครับ สถิติยิงเท่ากันครองบอลเท่ากันไม่แปลกใจครับที่ยังเสมอกันอยู่เมื่อจบครึ่งแรก
ใช่แล้วครับคุณอดิศรแย่
นี่เป็นจังหวะยิงที่อาจจะทำให้ตัดสินเกมได้ เป็นจังหวะเตะมุมของคริสเตียโนโรนัลโด มาแล้วครับเพื่อนช่วยหนุนในแดนกลางคริส สมอลลิงสุดยอดเลยครับบล็อกจังหวะนี้ไม่เจองานยากครับผู้รักษาประตู ตอตตี้ โอ้โหเขาสามารถเข้าไปในพื้นที่ที่ต้องการแล้วนะครับ กองหลังนั้นจะต้องเล่นให้รัดกุมแข็งแกร่งเขาอาจจะทำแบบนั้นไม่ได้แต่ว่าเขาก็สามารถสกัดบอลได้ ผ่านบอลได้ดีมากครับทีมนี้ ดิมิทาเบอร์บาตอฟเอเซียงมองหาเพื่อน ดิมิทาเบอร์บาตอฟ ครองบอลได้ดีครับแต่ว่าก็เสียโอกาสไปครับ เขาน่าจะได้บอลคืนครับ โอ้โหแนวรุกกดดันอย่างหนักหน่วงกองหลังต้องฮึดแล้วครับ เป็นโอกาสครับ คืนกลับไปให้เจอราร์ด ก็ดูแล้วนะครับก็คงเห็นครับว่าทำไมพวกเขาตามหลังครับ
โอ้โหยิงหายไปเลยครับ หมดลุ้นครับจังหวะนี้
คริสเตียโนโรนัลโด โดนแย่งบอลได้ไหมครับจอนี้โดนหรือไม่โดนเอาละครับเขามีโอกาสแล้วครับ ผู้ตัดสินชี้ไปในจุดที่เป็นฟรีคิกครับ ฟรองลิเบอรี่ ลูกากู เขาต้องสู้มากๆเลยนะครับ ต้องพยายามยิงให้เข้ากรอบหรือว่าหาจังหวะยิงประตูให้ได้ครับ
ต้องลุยให้มากกว่านี้นะครับ หากคุณพลาดโอกาสทองและคุณต้องสู้อย่างหนักนะครับ ทั้งความกดดันและการตื่นสนาม น่าจะมีผลต่อเขานะครับ ดู
นั่นแหละครับจังหวะยิง มีจุดหนึ่งที่ต้องชมเขาก็คือว่าพยายามดีมากเลยนะครับคุณเวศักดิ์
ก็พยายามดีแล้วนะครับ แต่คงเป็นเพราะอยู่ในช่วงฟอร์มตกนั่นเอง